ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะไปเล่นกันนะครับอ้าวเว้ยเพื่อนโดนดึงไปแล้วล่าสุด มาแล้วเพื่อนเดี๋ยวมาช่วยแล้วแป๊บนึงกำลังมาช่วย ไม่ต้องห่วงกูไม่ตายหรอก ไม่ต้องห่วงกูเพื่อนไม่ต้องห่วงกูเดี๋ยวกูทำทุกอย่างเอง เออตายตายอย่าหาเอ้ยแม่ง ตอนนี้นะครับ
โอ้ยโดนดึงแม่งเอ้ยอย่ามาดึงจูออกไปไกลๆครับท่านไปไกลๆออกไปไกลๆกับผมครับท่าน มาดิครับท่านเดี๋ยวผมใส่หน้าคุณเลยครับท่านเอ๋ย มึงก็ดันจังเลยเนี่ยฮะ โอเคครับจังหวะนี้นะครับผมกำลังจะได้คิวนะครับ มานี่มานี่แวนมานี่ มานี่ตายหาเถอะ ตายทีโอ้ยอย่ามายุ่งโอ้ยออกไปไกลๆหานี่ออกไปไกลๆออกไปไกลๆนี่แม่งโอ้ยน้อง แม่งไม่ได้คิวแม่ง
Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. ป้อมในของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
โอเคครับจังหวะนี้ครับผมไล่มาหลอดอยู่นะครับ แม่ง มาดิมาดิเอาเลยตีกูเลยแค่มึงตีกูเข้าเดี๋ยวมันไม่ใช่ละมึงมาจากไหนกันหมด มานี่ดิ ล็อกขอหน่อย มานี่ดิขอคิวหนึ่งมานี่ มาให้ข้าเดี๋ยวนี้อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องหนีแล้วอยู่ตรงนั้นแหละโอ้ยหนอแม่งเนี้ยโดนขัดโอ้ย ไกลๆจากกูดูดิไกลจากกูดูดิไกลจากกู เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอ้ยออกไปไกลๆเอ้ย ออกไปไกลๆจาก UA ไอ้สัสมานี่ดิแค่หามต้องมาดึงเพื่อนกูอ้าวไอ้เทนไอ้เวนนี่ แม่งเอ้ยปกป้องเพื่อนกูไม่ได้อีกแล้วมึงมาหลอดไอ้เวนมึงมารับผิดชอบแบบนี้นะไอ้เวนอะไรไฟชอบ ตายสักทีดิ ตายเออแม่งก็จะตายหาแม่งรอเป็นปีเป็นชาติ แม่งเอ้ยคลิปแม่งเริ่มน่าเบื่อแล้วคงต้องตัดจบแล้วนะแม่งน่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
จบไปอย่างสวยงามนะครับทุกท่านตอนนี้ แม่งเอ้ยกว่าจะจบได้แม่งเล่นมาเหงื่อตกเลยเวนเอ้ย